นะครับคู่นี้เดี๋ยวปื้ม
เอา
ปื้มป๊อกป๊อก ฟิชชิ่งกับน้าน้อยนะครับ พร้อมแล้วเอาปื้มตีไปแล้วครับปื้มไปก่อนแล้ว น้าน้อยไปแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เออมาแล้ว
เล็กกอสายเข้ามาหน่อยนะ
ปื้มคิดว่าชนะนะชนะน้อยไหม
นี่ไง
เอาแล้วครับน้าโดนแล้วครับ โดนเหมือนกันครับโดนทั้งคู่ครับคู่นี้คู่นี้ big match big match big match ครับคู่นี้ครับ
เอาใคร เอาใคร
เอาละครับมีราคานอกแล้วปื้มปื้มมางี้ปื้มอย่ามางี้ปื้มอย่ามางี้
เอา เอาใคร เอาเบียร์คนละขวดเอาใคร
แต่กูเล่นน้อยใหญ่ฝ่า
เอาเดี๋ยวอ่าอ่าได้
เอาแล้วปื้มมางี้ปื้มมางี้น้าน้อยรอดไปน้าน้อยรอดปื้มไปปื้มมาฝั่งนี้อ่า
แน่ปื้ม คนละขวดนะ
หืม
คนละขวดนะ
แสดงว่าตาเซียนนี้
มึงเอาใครใหญ่อ่ะ
เอาไอ้ปื้ม
เอาแล้วครับคู่นี้ครับ
แสดงว่าตาเซียนนี้จะเอาให้ได้เหรอ
เออ
เอาแล้วครับ
นะกูให้ได้สัก
เออ
ทางอ่ะนะ
เออเอาละครับปื้มปื้มบอลวิ่งครับกับน้าน้อยครับเอาแล้วครับ
เอาไอ้ปื้มนะ
โคตรเดือดครับคู่นี้ครับปื้มอัดปื้มอัดอย่ายอมปื้มอัด อัดไปปื้มปื้มอัดไปอย่ายอม เอาแล้วครับคู่นี้ big match big match ปื้มเอา ปื้มเอาอัดเข้าไป อย่าหยุด น้าน้อยว่าไง ปื้มอัดปื้มอัด
ดูหน้าไอ้ปื้มมันจริง
น้าน้อยคิดว่าไซส์ไหนน้าน้อยคิดว่าไซส์ไหนครับ
ถ้าจะมีสี่อ่ะ
น่าจะมีสี่นะครับ
สี่ขีดอ่ะ
ดูปื้มครับปื้มปื้มไม่ยอมครับปื้มไม่ยอมครับ
ตั้งคันนี่อีกลูก ปื้มยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆใช่
ดูหน้าดูหน้า ดูหน้าด้วย
ตั้งคันขึ้นใช่ตั้งคันขึ้น
อู้ สวยปื้มสวย
มันยังตักไม่ได้ลูกตั้งตั้งคัน
เดินหน้าไปปื้มเดินหน้าไป
ตั้งคันอีกตั้งคันอีกตั้งคันนั่นแหละงัดขึ้น
งัดขึ้นเอาแล้วปื้มป่ามาแล้วปื้มมาแล้วเอ้ย
ยืน
เฮ้ยหลุด
เอาน้าน้อยหลุดน้าน้อยหลุดเอาแล้วเร็วรีบเลย ปื้มดูปลาปื้มดูปลาปื้มอืมดูหน้าด้วยดูหน้าด้วย
เฮ้ยเปลี่ยนว่ะ
ขาดเหรออ่าน้าน้อยขาด
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
ปื้มว่าไง
เฮ้ยเกี่ยว
เฮ้ยฟาวฟาวครับฟาว ฟาวครับเข้ากระโดงหลังครับ
ไงขึ้นมา
ปื้มว่าไง
ฟาวครับฟาวครับ เอาขึ้นตีใหม่ครับฟาวครับ
ปื้มว่าไงเอาปลาขึ้นมา
งัดคันตรงๆลาย
งัดคันขึ้นงัดคันตั้งครึ่ง งัดคันตั้งครึ่งเอ้ยไม่ฟาวเข้าปากปลาเข้าปาก ปื้มปื้มไซส์สามปื้มไซส์สาม